ของเล่นใหม่นะครับ มาดูว่า ล้างรถแบบ Drive thru จะสะอาดแค่ไหนดูคราบ เน่าจัดเลย เน่าจริง ดูที่มันจะล้างล้อได้ไหมล้อนี่คือ ไม่ตาย ถ้าล้างล้อ ผ่านนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ สภาพหลังคา และนี่คือตารางแพ็กเกจราคา ทีนี้ผมสั่ง แบบ ล้างด่วนแค่ภายนอกกับเคลือบนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้ว จะรอดไหมเนาะ น้ำฉีดแรงน่าดู มันมาแล้วลืมไปกระจกนี่หาเลยเนี่ย เว้อ น้ำยามาแล้ว น้ำยา ลงน้ำยาแล้วเขาคนไม่ confirm เขาเคลมไว้ว่า ใช้เวลาเพียง10 นาทีเท่านั้น10 นาทีจะสะอาดไหมเดี๋ยวรู้เลย อ๋อเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับคือ <laughs> มีคนเช็ดอีกทีด้านนอก แสดงว่าเครื่องมันแค่พ่นน้ำยาเฉย ก็ว่า <laughs> อยู่ทำไมมันสะอาดจังวะ เมื่อกี้ เครื่องพอล้างเสร็จปุ๊บมีเป่าลมต่อ แล้วก็ เป็น blower เนาะ เป่าแรงมากๆนึกว่าพายุเข้าเมื่อกี้โห สปอยเลอร์กระพือเลย แล้วก็มีเก็บ งานละเอียดอีกทีด้วยคนนะครับแต่ว่าก็ลดขั้นตอนไปเยอะแล้วก็ลดเวลาเป็นเวลา นี่ มีเช็ดล้อเพิ่มเติม โอเค แบบนี้ถือว่าโอเค ดูงานไม่ได้แย่มาก รถคันข้างๆเขาบอกว่า เนี้ยบอยู่นะ อันนี้เขาจัดเต็มล้างสีดูดฝุ่น โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ แบบนี้ประหยัดแรงมาได้เยอะเลยอะประหยัดคนด้วย ไวขึ้นเยอะนะ ดีดีดี ประหยัดแรง ทำเวลา ได้อยู่นะ โอ้มีแมลงเกาะด้วย เฮ้ย โอเค ไม่น่าเกลียดเลย จริง ไม่น่าเกลียดเลย สะอาดอยู่สะอาดอยู่